เฮ้ยเจ้าวัวกับเจ้ามีพวก เฮ้ยพวกเจ้าจะมาทำร้ายข้าไม่ได้ เออเออเออเฮ้ยเจ้าวัวยมควิดเออ เออ เออหยุดตรงนี้เลย เออ เออ เออช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยหยุดนะ
ช่วยด้วย เอ้ยเอ้ย
พวกนายทำอะไรเนี่ย
เออ
พวกนายมารังแกสัตว์ที่ไม่มีทางสู้เหรอ
เอ้ย เจ้าฉลามอย่ามาทำร้ายข้าเจ้าฉลาม
ฉลามอย่างข้า อาจจะดุร้ายแต่ฉลามตัวตัวเนี้ย คอยดูแลวานน้อยอย่างเจ้า เป็นอะไรไหม
เออ
เจ็บตรงไหนบ้าง
เออ
เจ็บตรงนี้ไหม
เออ
ไม่ต้องกลัวนะฉลามมาแล้ว
โอ้